ครับวันนี้เราให้ดูพลอยที่ คนทางบ้านส่งมาคือ คุณบุษรินนะครับ ได้ถามว่าพลอยที่เก็บไว้นานแล้ว ดูแล้วสวยงามมากอยากจะรู้ว่าเป็นของแท้หรือของเทียม ก็ส่งมาปุ๊บก็มอง ด้วย สายตาก็รู้แล้วว่าเป็นของสังเคราะห์นะครับ เพราะว่าลักษณะสี ความแวววาวความใส มันจะใสแจ๋วเลยแล้วก็มันเหมือนกระจกอะครับ ถ้าเป็นพลอยแท้ ถ้าเป็นพลอยจันทร์เนี่ยครับ ถ้าเป็นพลอยแดงจันทร์เนี่ยเม็ดนี้ก็ เป็นแสนๆนะครับเพราะว่าสีแดงอย่างนี้ แต่นี้มองไป มันจะเป็น ใส นะครับใส พลอยแท้กับพลอยเทียม ดูถ้า อยู่กับพลอยมานานเรียกว่าคุกคีเนี่ยมองไปปั๊บเดียวก็จะรู้เพราะว่ามันมีลักษณะ ของ ความรู้สึก แล้วก็ ความคุ้นตา ที่คุ้นเคย กับของจริงแล้วก็ของเทียมเนี่ยเล็ดลอดมาเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำเงินนี่มันจะใสแจ๋วเลยครับใส มองทะลุ ไม่มีน้ำข้างน้ำข้างมันจะวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้มันจะเป็นสีเสมอกันทั้งเม็ดนะครับ ครับยิ่งเป็นเม็ดนี้ถ้าเป็นของแท้นะครับ ก็เม็ดนึงเป็นแสนๆถ้าเป็นพลอย สะอาดอย่างนี้นะครับเนื้อใสมากไม่มีฟองไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็นเผาเรียกว่าเผาเก่าก็เม็ดก็เป็น หลายหมื่นหรือเป็นแสนนี่ครับ อันนี้ให้ดูว่าพลอย สังเคราะห์จะเป็นอย่างนี้ครับใส ถ้าดูด้วย สายตาแล้ว พอ แกะซองออกมาก็มองปั๊บเดียวก็เรียกว่า ไม่ต้องใช้เครื่องเซอร์ครับให้เสีย ค่าเซอร์เลยอันนี้ กล้าพูดได้เต็มปากว่าของ สังเคราะห์นะครับ อันนี้ กล้าพูดได้คือกล้าท้าทาย เพราะว่าความมั่นใจว่า เรา อยู่กับพลอยมา อย่างนี้เราไม่คุ้นเคยคุ้นเคยก็คือเห็นปุ๊บก็คือของเทียมนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับพลอยเทียมจะเป็นอย่างนี้ครับสวยมากนะครับ สวย ตอนแรกว่าเว็บเราจะไม่ถ่ายพลอยเทียมแต่นี้ก็พอดี ท่านผู้ชมทางบ้านส่งมาถาม ก็เอามาให้ดูครับเรียกว่าตอบปัญหาแล้วท่านจะได้ดูไปด้วยเป็นประสบการณ์นะครับ อันนี้คือให้รู้ว่า เป็นพลอยสังเคราะห์ พลอยเทียมนะครับเป็นสีเหลืองอย่างนี้ครับดูท่านจะดูว่าน้ำจะเสมอกันเลยครับน้ำ สีใสใกล้เคียง กันมาก ก็สีแดงนี่ก็แดงแบบ อย่างนี้จะมองออกม่วงๆแต่ดูด้วยตาจริงแล้วมันจะแดงแดงแดงม่วง แดงม่วงอย่างนี้เขาเรียกว่าพลอย ถ้ามันออก สีอ่อนแสดงว่าการเจีย ก้นบาง ก้นเฉียบ ถ้าอุ้มก็จะสีเข้ม ถ้าเรา ก้นเฉียบ สีมันก็จะอ่อนตามไม่ว่าจะเป็นพลอยสังเคราะห์หรือว่าพลอยจริง มันก็จะเหมือนกันครับว่าเวลาทำเฉียบ สีจะเรียกว่าจางลง แต่ถ้าเป็นพลอย ก้นอุ้มสีจะอุ้มสีเรียกว่าอุ้มสีแต่เวลาช่างเจียระไนก็อยากจะให้พลอยสีอ่อนก็ต้องรีด ให้ไฟออกก็ต้องรีดให้ รีดแล้วไฟจะขึ้นสีอ่อนแล้วไฟจะขึ้นแต่ถ้าอุ้มสี ไฟไม่ออกแต่ได้สีเข้มขึ้นนะครับ เราถึงให้ดูว่าการซื้อพลอยสมัยนี้นะครับต้องดูบางคนบอกว่า ทำไมคุณขายแพง แต่ที่อื่นทำไมถูก อันนี้ต้องวิเคราะห์กันว่า ของดีและถูกในโลกนี้คงหายาก นะครับมันก็ต้องเป็นเหตุว่า เป็นของเทียมหรือว่าของสังเคราะห์ แล้วก็เป็นพลอย เผาเก่าเผาใหม่ ตอนนี้น้ำเงินก็มีเผาใหม่ ก็มีหลายแบบนะครับคือพลอยในแง่ที่จะขายถูกก็คือต้องเป็นพลอย เรียกว่า ต้องมีเหตุคืออาจจะมี ตำหนิ มี ความไม่แท้ หรือว่าเป็นเนื้อพลอย เผา ไม่ใช่แบบธรรมชาติเรียกว่าเผาใหม่นะครับ แต่เผาเก่าก็จะมีราคา นี่นะครับเราให้ดูพลอยที่ คุณบุษรินส่งมานะครับยังอยู่ครบ อย่างละ5 เม็ด 4 5 6 สีแดง5 เม็ดสีน้ำเงิน5 เม็ดสีน้ำเงิน1 เม็ด สีแดง6 เม็ด คุณบุษรินก็ถามว่า พลอย อยากรู้ว่า ทำด้วยอะไรของจริง หรือเปล่าคะ อันนี้สีแดง5สีน้ำเงิน5สีน้ำเงิน1เม็ด อันนี้สีแดง6นะครับผิดไปเม็ดหนึ่งมั้งครับ ที่ส่งมาเราให้ดูอยู่นะครับเป็นอย่างนี้ครับ คือ ถ้าเจ้าของเห็นก็จะจำได้ว่าพลอย ของเราเองจริงๆที่ส่งมาอันนี้ครับ ไม่มีการที่ว่าจะมาเปลี่ยนพลอยหรือว่า มาอะไรครับ ถ้าหมู่นี้ เป็นของแท้เนี่ยก็เรียกว่าหลายหมื่น นะครับเป็นเงินหลายหมื่น แล้วดูไปแล้วเทียมทุกเม็ด ไม่มีหลงเหลือเลย นะครับเทียมทุกเม็ด สังเคราะห์ทุกเม็ดนะครับ บางที ถ้าเราอยู่กับวงการพลอยมานานเราก็คุ้นเคยนะครับ เหมือนกับเราทำอะไรอยู่กับ สิ่งนั้นมานานๆหลายๆปีเนี่ยมันจะมีความสัมผัสมีความใกล้ชิด มีความสนิทสนม แล้วก็เป็นความรู้สึก ที่ผูกพันและทำให้เรา วิเคราะห์ออกมาได้ว่าของจริงของแท้นะครับ เหมือนคนอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยมันจะ ใกล้ชิด รู้นิสัยลึก รู้ นิสัยลึกตื้นหนาบางของแต่ละคนหรือบางคนฝาแฝดเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันบางคนบอก จะเห็นปั๊บก็จะรู้ว่าคนไหนเป็นพี่เป็นน้องแต่ถ้าคนนานๆเห็นจริงบอกมันก็เหมือนกันแต่ความจริงแล้วไม่เหมือน มันมีข้อแตกต่างครับเหมือนพลอยจริงพลอยเทียมพลอยสังเคราะห์มันก็จะมีข้อแตกต่าง เมื่อเอามาเทียบกันแล้วนะครับ วันนี้ก็ให้ดูนะ ตอบปัญหาเรื่องพลอย แท้พลอยไม่แท้นะครับวันนี้ ก็ปรึกษาได้ครับเรื่องพลอยสนใจก็โทรคุยได้นะครับ